มาดูเคสนี้นะ โค้ชเอ็มชอบมาก ถ้าเขาจะมาซื้อบ้านและจะพาเราไปเจอครอบครัว และ ให้เราอยู่กับเขาล่ะคะ มันเป็นการหลอกล่อให้เราตายใจหรือเปล่า ในไหน <laughs> โค้ชเอ็มบอกเลยว่า โอเค พูดก็พูดเถอะ การที่จะซื้อ บ้านอะไรก็แล้วแต่ อันดับแรกคือให้เขามาเจอก่อน นะคะ จุดเริ่มต้นของการซื้อบ้านของอะไรก็แล้วแต่ต้องมาเจอกันในชีวิตจริงก่อน เมื่อเขามาเจอแล้วเราดูตัวเราด้วยว่า เอ้ย เราเข้ากับเขาได้ไหม เราโอเค happy ไหม เขาเข้ากับเราได้ไหม แล้วที่สำคัญเรารับนิสัยและพฤติกรรมเขาได้ไหม มันถึงเป็น step ต่อไปค่ะ การที่เราจะ ถ้าเขาเป็นตัวจริงเนาะ แล้วเขามาพาไปเจอครอบครัวหรืออะไรอย่างเนี้ย มันก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกนะคะ เพียงแต่ว่า มันก็จะมีคนบางคน ฝอบางคนที่ใช้มุกนี้เพื่อที่จะกักเราไว้ เพราะอะไร เขาจะไม่ใช้คำอื่น แต่เขาจะใช้เอาวัตถุมาหลอกล่อบ้านเงินอะไรแบบเนี้ย ให้เรารู้สึกติดกับดักแล้วก็อยู่กับเขาก็มี ผู้ชายบางคนที่ไม่ใช่สแกมเมอร์ แต่เป็นผู้ชายที่จริงๆฉลาด เขาใช้วิธีหลอกล่อผู้หญิงให้ติดกับดักคือการส่งเงินให้ พอส่งเงินให้ปุ๊บ โดยเฉพาะผู้หญิงดีๆ ผู้หญิงดีๆ ฟังโค้ชให้ดีนะ ผู้หญิงดีๆ พอได้รับเงินจากผู้ชายปุ๊บ เขาจะไม่กล้าไปจากผู้ชายคนนี้ เวลาที่เขาจะไปมันจะมีเงินเข้ามาในหัวเลย เอ้ย ฉันรับเงินเขานะ ฉันจะทรยศเขาไม่ได้นะ พูดง่ายๆว่าเงินของเขาคือการกักขังคุณให้อยู่กับเขา เวลาที่คุณจะรับเงินกับใครก็แล้วแต่ ถ้าคุณไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่า ฉันน่ะเป็นคนที่แบบว่ามันร้าย ฉันไม่แคร์หรอกในเรื่องของอะไรที่แบบว่าใครจะให้อะไรฉันแบบฟาดหมด <laughs> อย่างนี้นะคะ แต่คนดีอ่ะเขาจะรู้สึกผิด เวลารับเงินกับใครมา เขาจะรู้สึกผิด เขาจะอยู่กับคนคนนั้น บางครั้งไม่ได้รักนะ ไม่ได้รู้สึกรัก ไม่ได้รู้สึกชอบหรือถูกสไตล์สเปคอะไรเลย แต่พอรับเงินเขาแล้วอะ เลยไม่กล้าทิ้งเขาไป อันนี้จะเป็นแผนของผู้ชายฝรั่งที่เขารู้นิสัยของคนไทย เป็นคนที่สงสาร เป็นคนที่ กลัวในเรื่องพวกนี้ เขาจะใช้จุดนี้ค่ะ ล็อกคุณไว้เนาะ ดังนั้น เราต้องดูก่อนว่าอะไรที่มันแบบโอเคกับเรานะ ทุกคนเราต้องเลือก โค้ชเอ็มบอกเลยว่าเราไม่ต้องไปเห็นอะไรกับแบบเล็กๆน้อยๆให้นั่นให้นี่ แต่คุณต้องเลือกอิสรภาพของคุณว่า คุณ happy ไหมในการอยู่กับคนคนนี้ คุณมีความสุขไหม เอาตัวเอง เป็นหลักว่า คุณ happy ไหม ถ้าไม่มีความสุข อย่างอื่นมันก็ไม่ได้ทำให้มีความสุขอะบ้านหลังใหญ่ก็ไม่ได้ทำให้มีความสุข ถ้าคุณอยู่กับคนที่คุณไม่ได้รู้สึกมีความสุขด้วย เห็นด้วยไหมคะ?